เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนอยู่กับผม Coolerist จาก Joystick และวิดีโอ gameplay ของ Titanfall 2 Beta นะครับ หรือถ้าจะให้เรียกกันให้ถูกจริงๆ น่าจะเรียกว่า P Alpha Tech Test นะครับ ก็ผมเข้าใจว่าTitanfall เนี่ยมันเป็นเกมที่หลายๆ คนอาจจะไม่เคยเล่น ไม่รู้จักมาก่อนว่ามันเป็นยังไงนะครับผม ก็ผมก็เลยคิดว่าเออโอเค ผมจะอัดวิดีโอ ผมอัดวิดีโอไว้ตอน ที่เขามีให้ demo ให้ลองเล่น ประมาณหนึ่งก็จะเอามา อธิบาย step เหมือนกับระบบการเล่นของเกมให้กับทุกคนได้ฟังกันคร่าวๆนะ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ผม hype แบบตื่นเต้นกับมันอยากเล่นกับมันนะครับ ตั้งแต่วันที่มันประกาศวางจำหน่าย ภาคแรกออกบน PC Xbox 360 Xbox One เท่านั้นนะครับ ก็เป็นเกมที่ผมชอบมาก เกมเมอร์สาย PlayStation อาจจะไม่ได้เล่นมาก่อน จุดเด่นของมันก็คือการที่ตัวผู้เล่นธรรมดาในเกมที่มีชื่อว่า Pilot เนี่ยจะปีนป่ายกระโดด double jump นะครับสไลด์ไต่กำแพงอะไรได้มากมายนะทำให้รูปแบบของเกมค่อนข้างจะแบบ มีมิติกว่าแค่เดินไปเดินมานะครับ แล้วก็เกมค่อนข้างจะเร็วมาก ทีนี้ จุดเด่นอีกอย่างก็คือการที่ Pilot เนี่ยตัวผู้เล่นธรรมดา Pilot เนี่ยสามารถที่จะเรียกหุ่นยนต์นะครับที่ในเกมเรียกว่าไททันออกมานะครับ เป็นหุ่นยนต์รบ แล้วก็ออกมาสู้กันในสนามรบครับ เพราะฉะนั้นมันจะช่วยขยายระบบการต่อสู้ของเกมเป็นระหว่าง Pilot กับ Pilot ก็คือคนกับคน Pilot กับไททันคือเวลาแบบฝ่ายศัตรูเรียกหุ่นออกมาแล้ว แต่เรายังยืนอยู่บนพื้น นะครับ ยังเป็น Pilot อยู่ เราจะสู้กันยังไง รับมือยังไง แม้กระทั่งฝ่ายไททันเองจะรับมือยังไง แล้วก็ไททันกับไททันก็คือหุ่นเจอหุ่นด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นระบบของเกมมันจะมีความ มีรูปแบบวิธีการเล่นที่ไม่เหมือนคนอื่น ตั้งแต่ภาคแรกละ อันนี้พอมาเป็นภาค 2 ระบบหลาย ๆ อย่างถูกพัฒนาขึ้นเปลี่ยนแปลงไปจากภาคแรก อย่างไอตัวสลิงที่ผมใช้อยู่เนี่ย ยิงไปแล้วก็ดูดให้เราเข้าใกล้เนี่ยไม่มีนะครับในภาคแรก เพิ่งจะเพิ่มใส่เข้ามาในภาค 2สิ่งที่เปลี่ยนไปชัดเจนก็คือ speed เกมจะช้าลงนะครับ มันจะเร็วได้เหมือนกันแต่ทำได้ยากกว่าเดิมมากนะครับผมจะไม่สามารถที่จะกระโดดหยองหยองหยองไต่กำแพงกระโดดกระโดด คือถ้าพวกดูพวกเซียนเซียนเล่นนี่ เท้าแทบจะไม่แตะพื้นเลยครับ คือเขาสามารถเคลื่อนที่จากสุด map ไปสุด map ได้ รวดเร็วมาก ๆ ในขณะที่ ถ้าคนที่เล่นยึดติดกับ การรูปแบบการเล่นแบบเดินเท้าแบบ Call of Duty ภาคเก่าๆอย่างเงี้ย จะเสียเปรียบในการเล่นเกมนี้นะครับ คนที่เล่นเกมนี้แล้วประสบความสำเร็จส่วนใหญ่คือ โจมตีแบบ จากข้างบนจากข้างล่าง จากข้างหน้าจากข้างหลังจากข้างๆ อะไรอย่างเงี้ยคือรูปมันกว้างอะครับ คือมิติการเล่นมันเยอะ โอเค จากที่ผ่านเริ่มต้นมามีไฮไลท์ที่เห็นก็คือระเบิดที่ผมปาแล้วใช้ดูด ตัวพลทหารของฝ่ายตรงข้ามได้ครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่อาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน อันนี้ผมเรียกหุ่นไททันมาแล้ว แล้วก็กำลังรับมือกับตัว ตัวผู้เล่นอันนี้ต่อยต่อยตายไป ไททันในเกมมีทั้งหมด 6 แบบ แต่ในตัว demo ตัวนี้มีให้เรา ใช้อยู่ 2 แบบ อย่างตัวที่ผมใช้อยู่นี้มีชื่อว่าไอออนนะครับ จะเป็นไททันที่เน้นการโจมตีด้วย กระสุนเลเซอร์ ปืนเลเซอร์ต่างๆ ถ้าปืนหลักที่ยิงออกมาก็ เป็นเลเซอร์แบบนี้นะครับที่เห็นอยู่ แล้วก็มันจะมีปืนรองที่เป็นเลเซอร์ติดบ่ายิงจี้ไปนัดเดียวจิ้วแบบนั้นเนี่ย ใช้รับมือกับพวก pilot ได้ดี ใช้ยิงไททันก็แรงเหมือนกันนะครับผมเนี่ยครับยิงใกล้ๆ แล้วก็ อันนี้คือหุ่นผมพังแล้วที่เวลาเห็นเลือดด้านบนของจอเป็นขีดๆเนี่ยคือเราจะเรียกว่า doom ไททันคือไททันมัน doom แล้วคือมันพังแล้ว มันจะไม่มีวันเลือดเต็มกลับมาปกติสภาพปกติเหมือนเดิม แล้วก็พลังป้องกันก็จะต่ำมากจะโดนยิงแล้วจะ นิดเดียวก็ระเบิดเลย ถ้าไททันระเบิดตอนที่เรายังอยู่ ในตัวหุ่นนะครับ เราจะตายไปด้วย เห็นหน้าจอมันจะขึ้นว่า eject แล้วให้กดรัวๆ นั่นคือดีดตัวออก อันนี้คือท่าไม้ตายของไททันของผมของไอออนนะครับ ยิงแสงเลเซอร์ออกจากอกนะครับ เหมือนพวกการ์ตูนเกตเตอร์อันนี้ยิงซ้ำจนหุ่นตาย แล้วก็หุ่นสังเกตหุ่นผมใกล้ตายแล้ว อันนี้ช็อตนี้รู้สึกผมจะไม่ได้หนีออกมาจากหุ่นมั้ง ฝ่ายศัตรูจะยิงจนหุ่นผมพังเนี่ย แล้วผมก็ตายไปด้วยเลย นะครับ โหมดที่ผมกำลังเล่นอยู่เนี่ยมีชื่อว่า Bounty Hunt Bounty Hunt คืออะไร Bounty Hunt เป็นโหมดการเล่นใหม่ที่ถูกใส่มาใน ภาคนี้คือเกมจะ random ภารกิจให้เราทำเป็น wave wave อย่างเช่น wave แรกให้จัดการศัตรูที่เป็นทหารเดินเท้านะครับ พอ ศัตรู spawn จนหมด เราฆ่าหมด ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเราหรือฝ่ายตรงข้ามนะครับ ต้องแย่งกันฆ่า พลทหารเดินเท้าพวกนี้ พอจบรอบก็จะเรียกว่าจบ wave เราจะได้เงินจากการที่ฆ่าศัตรูและทำ bounty ทั้งหลายเนี่ยให้เอาไปฝากธนาคาร นะครับ เมื่อฝากธนาคารตัดสินเกมจะตัดสินแพ้ชนะที่ เงินที่อยู่ในธนาคาร สมาชิกในทีมจะต้องช่วยกันฝาก นะครับผมถ้าฆ่าได้อย่างเดียวแล้วไม่ฝากไม่มีประโยชน์นะครับ เงินอยู่กับตัวถ้าตายเงินหายอีกต่างหากนะครับ ก็ หลังจากที่ฝากธนาคารนะเปิดแป๊บเดียวพอธนาคารปิดปุ๊บก็จะเข้าสู่ wave ที่ 2 wave ที่ 2 ก็จะเปลี่ยน bounty ใหม่ bounty ก็ทีนี้ก็อาจจะไม่ใช่ยิงคนแล้วอย่าง wave นี้คือกำลังยิงคน อาจจะเปลี่ยนเป็น wave ให้ทำลายหุ่นนะครับ wave ก่อนหน้านี้รู้สึกจะเป็น wave ทำลายหุ่น อะไรแบบเนี้ยเราก็ต้องทำลายหุ่นที่เป็นเป้าหมายที่เป็นภารกิจ หลังจากที่ทำลายเสร็จจบก็เอาเงินไปฝากอย่างเงี้ยเป็นรอบไปเรื่อยๆ จนกระทั่งหมดเวลาในแมตช์หรือใครฝ่ายไหนทำเงินได้ 6,000 ก่อน เงินเท่าไหร่ก็ดูที่ด้านบนของจอนะที่เห็นเป็น1,847 กับ 698 อะไรอย่างเงี้ยคือของฝ่ายผมกับฝ่ายตรงข้ามนั่นเอง แล้วเงินที่ติดตัวของเราก็จะอยู่ที่หน้าจอด้านล่างคือ 130 ที่อยู่บนหน้าจอตอนนี้นะครับ ก็คือเป็นเงินที่อยู่ติดตัวผมรอธนาคาร เปิดเราก็เอาเงินไปฝาก ถ้าผมตายเงินจะหายไปเลยครึ่งหนึ่งค่าตัวนึงก็ได้10 20อะไรแค่ประมาณนี้เท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเราจะดูว่า อันนี้ผมน่าจะ วิ่งหาไททัน ของศัตรูไททันของผมยังไม่พร้อมนะครับนี่จะเห็นว่าไททันของเพื่อนกับไททันของศัตรูบาดเจ็บหนักทั้งคู่ นี่เป็นท่า action ถ้าเกิดว่า สามารถที่จะทำลายศัตรูตอนที่มัน doom ได้ทำลายไททันตอนที่มัน doom ได้นะครับมันจะได้ช็อตแบบ execution เท่ๆอันนี้คือการขี่ไททันครับขี่ไททันของศัตรูเราของเพื่อนนะครับเราสามารถขี่ได้ทั้งของศัตรูและของเพื่อนถ้าขี่ของเพื่อนก็เหมือนขี่ม้าเพื่อนจะพาไปไหนก็แล้วแต่ถ้าขี่ของศัตรูจะเป็นการทำ damage ให้กับศัตรูค่อนข้างมากอันนี้ผมเรียกไททันของผมมาแล้ว เนี่ยครับ แล้วก็บู๊เลยมีศัตรูอยู่ข้างหน้า 2-3 ตัวมั่วไปหมดลงมาแป๊บเดียวเลือดผมจะหมดแล้ว แต่ไททันของศัตรูก็กำลังจะพังเหมือนกันพังไปแล้ว1ตัวแต่เหลือ2เอาผม doom เลยไททันผม doom ศัตรูก็ doom เอาใครจะเหนียวกว่ากันใครจะพังก่อนเขาจะพังก่อนยิงเลเซอร์ซ้ำเข้าไปลูกนี้แตกครับ แล้วก็มีคนปล่อยท่าไม้ตายอยู่ แต่ผมหนีมาก่อนเพราะว่าไททันผมเลือดหมดแล้วเนี่ยสังเกตพอโดนโจมตีปุ๊บลดควบนะครับ อันนี้เราก็กำลังจะพยายามไป flank แต่ว่าจะเห็นว่ามีตัว S สีฟ้าขึ้นมาบนจอก็คือธนาคารเปิดแล้วธนาคารเปิดแล้วก็เอาเงินไปฝาก เนี่ยครับมันจะช่วยเพิ่ม tactic ของเกมมากขึ้นเพราะว่าไม่ใช่แค่ว่าฆ่าเยอะแล้วจะชนะถ้าเกิดว่าเราฆ่าเยอะศัตรูรู้ว่าเราฆ่าเยอะแล้วเขามาแคมป์ธนาคารก็คือมายืนเฝ้าเลยใครจะมาฝากเงินไม่ให้ฝากนะครับมันก็จะมีผลทำให้ เราไม่สามารถฝากเงินได้และมีโอกาสที่จะตายและเงินหายไปเปล่าๆด้วยเหมือนกันนะครับก็ถือว่ามันเพิ่ม layer ให้กับเกมนี่ bounty ใหม่กำลังจะเกิดแล้วครับ bounty ใหม่ตัวนี้จะเป็น ทำลายไททันนะครับสิ่งที่ผมโยนออกไปเป็น3ก้อนเมื่อกี้คือเหมือนเป็นลวดสะดุดนะครับถ้าไททันหรือคนเดินมาเหยียบก็จะพังอันนี้ผมได้ท่าไม้ตายแล้วเปิดใช้และยิงอัดไททัน เป้าหมายเลือดผมจะตายแล้วเนี่ยไททันผมจะพังอยู่แล้วแต่ผม eject ออกมาก่อน แล้วก็เปลี่ยนเป็นปืนต่อต้านไททันนะครับแล้วก็ขี่แต่ว่าขี่ไม่ได้เพราะว่ามีคนขี่อยู่ก่อน แต่ก็ยิงเฉยๆได้แต่ว่าโดนคนอื่นยิงตายไปก่อนที่ทีมฝ่ายตรงข้ามยิงตายไปก่อนนะครับอาวุธของตัว pilot หรือตัวของผู้เล่นธรรมดาเนี่ยมีเยอะมากอาวุธแบบมีให้พกเพียบไปหมดทั้งปืนหลักปืนรองนะครับปืนรองนี่จะต้องเลือกระหว่างเป็นปืนพกที่เอาไว้ สู้กับคนได้มีประสิทธิภาพหรือปืนต่อต้านไททันที่เอาไว้ทำลายไททันโดยเฉพาะแต่เอามายิงอย่างอื่นไม่ค่อยจะได้เรื่องเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีพวกเลือกระเบิดเลือก skill นี่ผมเขวี้ยงระเบิดไปดูดศัตรู2ตัวเข้ามาอยู่ด้วยกันและฆ่าทิ้งได้2ตัวเหลืออีกตัวหนึ่งยังไม่รู้ว่าผมอยู่ตรงนี้โดนยิงตายไปนี่เก็บ3นะครับช็อตนี้ แล้วก็ทุกครั้งที่เราทำ damage ได้หรือฆ่าศัตรูได้จะสังเกตเกจไททันจะอยู่ด้านซ้ายล่างจะค่อยๆ build up ขึ้นมาก็คือเมื่อเต็มถึง 100% ผมจะเรียกไททันได้นะครับนี่ตอนนี้ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะยิงไปเนี่ย100ละเรียกได้ละผมก็เรียกเลยลงมา แล้วพอหลังจากที่เรียกลงมาแล้วเราก็มีวิธีขึ้นไททันแบบเท่ๆนี่เป็นการยิงสลิงแล้วก็ดูดเข้าหาไททันนะครับมันจะขึ้นให้อัตโนมัติเวลาสู้กันจริงๆสามารถขึ้นได้จากทุกทิศทางกระโดดใส่จากข้างหน้าข้างหลังข้างบนข้างล่างได้หมดนี่เป็นท่า execution ครับคือกดต่อยในขณะที่ไททันของศัตรูดูมไปแล้ว จะได้ท่าจัดการแบบเท่ๆแบบนี้นะฮะ ทำฟุกๆได้ครั้งสองครั้ง <laughs> อันนี้ธนาคารเปิดผมมีเงินในตัว240ยิ่งเงินเยอะก็ใช้เวลาฝากนานครับอันนี้ไททันของศัตรูเรียกลงมาพอดีแล้วมันลงมาทับไททันผมพังไปเลยนะครับอันนี้เป็นเขาเรียกว่า อาวุธแท็กติกอีกประเภทหนึ่งคือ จังหวะในการเรียกไททันถ้าไททันนั้นย่ำลงมาบนไททันฝ่ายตรงข้ามหรือศัตรูฝ่ายตรงข้ามศัตรูจะตายไปเลยครับซึ่งเป็นอะไรที่เวลาทำได้มันก็จะสะใจมากนะเกมนี้ตั้งแต่ภาคที่แล้วแล้วเสน่ห์ของเกมคือมันจะมีแต่อะไรเท่ๆเยอะแยะไปหมดเรียกไททันลงมา ย่ำศัตรูทำลายไททันคนอื่นได้อะไรแบบนี้เป็นต้นนะฮะมันเวลาจังหวะ eject ออกก็เท่อันนี้ผมเดินมายิงแล้วก็ กระโดดใช้สลิงขึ้นไททันฝ่ายตรงข้ามครับแล้วก็เป็นการดึงแบตเตอรี่ออกมา ไททันของศัตรูจะเสียหายหนักนะครับในขณะที่ผมได้แบตเตอรี่เป็นสีเขียวๆด้านล่างจอติดตัวแบตเตอรี่ตัวนี้ไว้ทำอะไรถ้าไททันของเพื่อนหรือของตัวผมเองเสียหายแล้วผมกระโดดขี่ไททันของเพื่อนหรือเข้าไปในไททันของผมโดยการที่ยังมีแบตเตอรี่อยู่จะเป็นการฟื้นเติมพลัง ให้ไททันครับ อันนี้ครับเป็นแท็กติกอีกแบบหนึ่งเป็นรูปแบบการเล่นแบบใหม่ที่เพิ่งเพิ่มมาในภาคนี้นะฮะเพราะฉะนั้นไททันใครที่บาดเจ็บเลือดลดใกล้พังก็เอาแบตเตอรี่ไปเติมให้เขาแล้วมันก็จะทำให้ไททันเขามีชีวิตยืนยาวอยู่ตอนนี้ผมอีก70ตอนนี้ 75% จะเรียกไททันใหม่ได้แล้วแต่ว่าไททันศัตรูอยู่ตรงนี้ก็เลยคิดว่าจะบู๊กับเขาสักเล็กน้อยนะฮะ มีหุ่น อยู่ตรงนั้นเป็นหุ่น bounty เนี่ยครับมันมีอะไรหลายอย่างเกิดขึ้นพร้อมกันศัตรูก็ต้องทำ bounty เราก็ต้องทำ bounty ในขณะเดียวกันก็ต้องสู้กันเองด้วยนี่ผมเรียกไททันลงมาฮะย่ำหัวศัตรูแตกไปเลย แล้วผมซึ่งมีแบตเตอรี่อยู่กระโดดเข้าหุ่น ถ้ามีแบตเตอรี่อยู่กระโดดเข้าหุ่นจะเป็นยังไงมันจะได้ท่าไม้ตายเร็วขึ้นครับเอานี้ได้ execute แต่ว่าดันมีฉากมาบังนะเลยอดเห็นเลย จะเห็นสังเกตว่าเกจท่าไม้ตายของผมด้านซ้ายล่างจะอยู่ที่ 40% นั่นคือ ใกล้จะได้แล้วนะครับคือได้ผลจากแบตเตอรี่ด้วยนะครับถ้าได้แบตเตอรี่มาในขณะที่หุ่นไม่บอบช้ำก็จะช่วยชาร์จท่าไม้ตายได้เร็วขึ้น นี้ก็พังหุ่นที่เป็น bounty ไปนะฮะสังเกตว่ามันจะมีจุด A จุด B อยู่ด้านบนของจอนะฮะ นั่นก็คือจุดที่ bounty มันจะเกิดนะครับจะเป็นภารกิจจะเกิดไม่ว่าจะเป็นกองทัพคนแบบนี้นะครับหรือจะเป็นหุ่นก็ตาม ช่วงจังหวะตอนนี้ผมเรียกว่าจังหวะการฟาร์มคือเราต้องฟาร์มโซน A หรือโซน B โซนใดโซนหนึ่งเลือกเอานะครับโซนบางทีโซน A ก็มีศัตรูอยู่เราก็ต้อง ฟาร์มโซน B แทนนะครับเพราะว่าแข่งกันทำ bounty ไงใครทำ bounty ได้เยอะก็คือได้เงินเยอะแล้วก็จะมีโอกาสชนะเกมมากขึ้นนะครับผม ฟังดูแล้วมันเหมือนจะยุ่งยากซับซ้อนไหม ผมว่ามันมี ความหลากหลายดีแต่ถ้าใครที่ไม่ชอบรู้สึกว่ามันวุ่นวายเหลือเกินทำไมต้องไล่ทำ bounty ไล่ทำภารกิจแล้วต้องเอาเงินไปฝากตายก็เสียเงิน เรายิงเก่งอย่างเดียวไม่พอเหรอโหมดประเภทแบบ สู้กันเฉยๆไม่ต้องทำอะไรแบบนี้ก็น่าจะมีครับเมื่อเกมเต็มออกแต่ว่าอันนี้เป็น demo มันไม่มีโหมดเกมแบบนั้นให้เราใช้นะนี่ผมเพิ่งฝากไป460เคยทำได้สูงสุดที่ 1,000 เก็บเงินไว้กับตัวได้มากที่สุดคือ 1,000 แต่ว่าตายไปก่อนเลยเหลือลดเหลือ500เลยเซ็งจริงๆอันนี้คือเกมจบแล้วนะครับ สังเกตเกมจบแล้วแต่มันขึ้นว่า epilogue แล้วทำไมเราถึงยังสู้กันอยู่ทำไมถึงเกมจบเพราะว่าผมฝ่ายผมเก็บเงินได้ถึง 6,000 แล้วสังเกตที่จอด้านบนแต่แม้ว่าเราจะเก็บเงินจนชนะแล้วก็ตามยังเหลือภารกิจสุดท้ายครับคือการ ขัดขวางการหนีของฝ่ายตรงข้ามในถ้าเกิดว่าเราเป็นทีมชนะนะถ้าเราเป็นทีมแพ้เราก็ต้องหนีเหมือนกันนะครับผม การหนีจะเกิดขึ้นได้ยังไงคือจะมีเครื่องบินครับ มารับ สมาชิกในทีมที่ยังไม่ตายนะครับยังเหลืออยู่ไม่ว่าจะอยู่เนี่ยเป็นเครื่องบินแบบนี้นะครับแล้วเราถ้าเป็นฝ่ายหนีเราจะต้องเข้าไปในเครื่องบินนี้ให้ได้ในขณะที่เป็นฝ่ายที่ชนะจะต้องทำลายเครื่องบินนี้ให้ได้เหมือนกันเพื่อรับโบนัสก้อนสุดท้ายนะครับซึ่งจะได้เป็นค่าประสบการณ์เป็นเงินในการอัปเกรดอาวุธหรือ ปลดล็อก skill ปลดล็อกไททันอะไรต่างๆอย่างนี้คือทำลายเครื่องบินไม่สำเร็จเครื่องบินหนีไปได้ฝ่ายรับเขาก็จะได้โบนัส ฝ่ายแพ้เขาจะได้รับโบนัสเล็กน้อยในขณะที่ ฝ่ายชนะก็จะเสียโอกาสไปนะครับอันนี้ก็เป็น gameplay ง่ายๆเกมแรกที่ผมจะเอามาให้ดูกันแล้วผมจะทยอยเอาวิดีโอตัวอื่นมาแล้วก็จะอธิบายเชิงลึกไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ